เห็ดเพาะหวกก็มี ปิ้งเท่าไรแม่นี่
ปิ้งปลาขาว
จักบาท
เศร้าบาท
เอาให้แน่เอาตัวไข่ๆเด้อ
จ้า เอาจากไหน
เอาไม้นึงแม่ เบิ่งไข่มันครับ
ไข่อยู่
ปลาเขื่อนบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
แม่นปลาเซ่
ปลาเซ่บ่
จ้า
ได้แนวกินแล้วมื้อนี้ ครับ แล้วได้ไก่บ้านพร้อมไหน
แม่นไก่บ้าน
ไก่บ้านอันนี้เฮ็ดอิหยังแม่
เฮ็ดผึ้งหวาน
ขมอยู่บ่
บ่หวาน
หวาน เห็ด
แกงแซ่บ
เห็ดผึ้งหวาน แกงแซ่บแล้ววะหน่อไม้ละ
แล้วบ่มา
ผมอยู่ตลาด เมืองตะการพืชผลเช้าวันพุธช่วงสวยๆจังหน่อยแม่ค้ากำลังนั่งขายของอยู่ทางพี่ อุ้ยเห็ดอิหยังอีแม่
เฮ็ดนางฟ้าเนี่ยเขา
เห็ดนางฟ้า
เออเขาเฮ็ดงานนี่มัน
บ่นี่บ่นางฟ้า
อืมนางฟ้า
<laughs> เห็ดนางฟ้าครับตัวนี้เด้สีนี่เด้แม่นคือกันบ่
คือกัน
เอานี่ก็เห็ดนางฟ้าบ่
นางฟ้าคือกันเลยเนี่ยนางฟ้า
โอ้ยนางฟ้าล่ะนางฟ้าขายเนาะ เบิ่งหน่อไม้ทั้งผีประเทศ
เอามาไม่ว่าแกงไงเนี่ยก็อ่อนก็โกง
อ่อนๆบ่นั่นหน่อไม้หยังล่ะหั่น
เขาว่าเขาว่าบ้านเขาเหนือบ่ไงบ่ไง
โอ้ยอยากมีเวลาอยู่แกงกินเด้เนาะ
อุ้ยบ่แกงลูก
<laughs>
ตลาดจ้าสิบบาท
เจ้าของตลาดเพิ่นมาล่ะขายได้อยู่บ่เจ้าของตลาด ขายได้อยู่เนาะ <laughs> บรรยากาศยามเช้าครับทุกเช้าวันพุธ ดอกกระเจียวปลูก น่าจะเป็นกระเจียวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนาะแม่เนาะ อืมถ้ากระเจียวปลามาสีการสั้นๆจังหน่อย
เก้าบาทได้ผล เก้าบาทตัวใด
หวดเศร้าบาท โอ้ก็ถือแค่ เพิ่นขายเศร้าบาทเลยครับ แม่ค้าบังแม่ค้าขังแล้วเรื่องผีแล้วย่านแดด หัวกระเจียวนี่เด้กระเจียวที่เพิ่นขายเมื่อกี้นี่ เป็นดอกแล้วบ่พ่อนี่บ่ดอกมัน เห็นแล้ว กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง บรรยากาศตลาดเช้าวันพุธครับ ตะการพืชผลโซนอาหารพื้นบ้านครับ แล้วก็เฮ็ดง่ายเนี่ย
อืมเฮ็ดง่ายแหละ
เบิ่งเพิ่นๆครับเห็นเพิ่นเฮ็ด โอน
โอ้ยเฮ็ดก็บ่ได้ขายหรอกลูกเฮ็ดไปแต่นั้นมันจะเอามา
คือสิว่าบ่ได้ขาย
น้องไม่สมบัด
โอ้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
แม่น
อันแล้วแปรรูปไปขายเนาะ
เออแล้วก็แปรรูปได้ล่ะ กระมุกแม่งเบ้อ
ปากกาหรือปลาเข็งปากกาเนาะ
ปากกา
ปลากา
ปากกาปลาสอยปลาอีไทย
เออปลากาปลาสอยปลาอีไทยแล้ววะ ปลาน้ำเซ่ครับทั้งพี่
นักแห้ง
แมงกะนูน
แมงกะนู่นน่ะ
มะเขือ
มะเขือหน่อไม้หน่อไม้เทียมหน่อไม้เผา
อัน วันพุธวังหันจังแม่น วันพุธวังหันจังแม่นซื้อบักพริกอยู่ไสลืมเอา
เนี่ยอยู่นี่เอาที่ละวานี่นั่นเพิ่นเอามาอยู่นั่น
<laughs> บ่
คอยว่าอยู่
บอกอยู่ตัวว่าอย่าลืมเลยลืมก็ขายเบิดตัว
บ่ ขายเบิดแล้วบ่
เอาไม่บอก
เอาไม่แล้ว
เอาไม่ตัว
เอาไม่ก็สิซื้อไม่ดอกอันนั้นก็ลืมแล้วก็แล้วแหล้ว
เอามุกกบแซ่บๆเอามุกกบ
เอาหมกกบซะ ตัวนั้นบ่เอาเด้ตัวนั้นแล้วล่ะเด้ตัวนั้นซื้อใหม่เด้
แล้วเอา
เอาหมกกบบัดนี้
มุกหน่อไม้บ่ซื้อซอยแม่บ่ละสิบบาท
เอาเอาหมกหน่อไม้นำ
เอามุกหน่อไม้มุกนึงเนาะ
ครับ
มุกกบแซ่บๆเก้าบาทได้ลูก
หมกกบจักบาท เก้าบาท
แม่บ่ขายเศร้าหรอกแม่ขายสิบ
ผมว่าบ่เป็นแนวอื่นดอกผมว่าโอ้ยแม่เพิ่นสิคิดนำเด้อลืมมาเอาผมว่า
คือจังไหนจมอยู่
บ่เอาแม่นบ่มื้อนี้
บ่ครับบ่เอาเอาหมกกบเอาหมกกบ ลืมแล้วก็ลืมเลยแล้ว
อ่ะเอาใส่ถุงกันเดียวกัน
ครับ นี่แนวกินเช้ามื้อนี้
เออเนี่ยกินเก่า บ่เที่ยงแล้วก็เลยปล่อยบ่
บ่ <laughs> รอหาพุทธผมรอฮอดพุ่นเนาะผมรอไปฮอดทางหลังโอ้ยผมว่าแม่เพิ่นคิดนำซะเนาะผมว่า
เออคือคือตัว
มีไรว่าบ่มาแล้วก็ได้
บ่มาตัวบ่มา
นั่นล่ะผมว่าบ่มาแล้วก็แล้วผมว่า <laughs> ครับขอบคุณครับผม ปลาแดกหอมปลาแดกแซ่บอีแม่ อุ้ยเป็นแต่แซ่บแท้แม่น้ำน้ำหยังแม่ปลาแดกอิหยังแนวนี้ปลาแดกแกงปลาแดกอันนี้บ่
แกง
อืม เฮ็ดแจ่วก็แซ่บเนาะอุ้ยเป็นแต่แซ่บของเราอยู่ อันนี้นะเป็นแต่ปิ้งนะนี่นะปิ้งโอ้
ไปเฮ็ดแจ่วกันล่ะแม่
บ่ไม่ผมหิวข้าวแล้วบ่บัดนี้ มารอเบิ่งตลาดหาเลาะเบิ่งแนวกินแนวขายบ้านเฮาครับสินค้าอาหารตามฤดูกาลนี่ผมซื้อซอยเราสุดก่อนแล้วขายเศร้าบาทติบข้าวน้อยนะ ติบข้าวโบราณเอาใบ ใบตาลนี่เนาะแม่เนาะใบตาลหรือใบลานเนาะ เออผมซื้อไปละวันนั้นพูดก่อนน่ะนะ
เก้าบาทจ้า
ไข่มดแดงแม่เป้ง อุ้ยเฮียน้ำขายเท่าใดอีแม่
เราเติมเสียแล้วนั่นเติม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นขายเท่าใด มุกละห้าสิบบ่ ห้าสิบบาทครับไข่มดแดงแม่เป้ง
เดี๋ยวข้างล่าง
<laughs> อืมงามอยู่เด้อครับนี่ถือว่ามันตรงอยู่ มันเริ่มสิเป็นอันไข่ฝาไข่ตรงไข่หยังเนี่ยมันปนกันเนี่ยนะนะมันเริ่มสิเบิดยามมันแล้วครับ ห้าสิบบาท อีหยังเนาะอยู่ในถุงนี่เนาะ เห็ดเพาะบ่ เห็ดเพาะ
หาไทยประจำเนาะเจ้า
ครับ
มาซื้อซอยข่อยเนี่ยหอยนี่
ปาดมันกินง่ายโพด
ผมสิลดราคา
มันกินง่ายโพด ปลาอันนี้นะปลาคือจังปลาเขียงนี่ปลากาเนาะผมก็หลงอยู่เรื่อย ปลากาปลาสอยบ่พ่อ
โอ้ปลาขาวหน้าก็ปลาขาวม่น
ปลาขาวม่นบ่
ปลาสูด ปลาขาวม่น
มีซุแนว
เออปลาขาวหน้า
ว่า
มีสามแนว
หลงอยู่เรื่อยแล้วผมจำบ่ได้คันเบิ่งก็ได้ อ่อนซ่อนเห็ดเราเห็ดกอเห็ด เห็ดทานเนี่ยเนาะ เห็ดกอเห็ดทานครับ
โอ้เพิ่นมาไล่อันนี้ว่อน
ผักติ๋ว ครับผม
ไล่เลาะตลาด
ไหลเลาะ
มืออยู่
ขอบคุณครับ ทั้งนี้เพิ่นยังมีอยู่ด้วยครับอัน ไข่มดแดงนะ ตลาดอำเภอตะการพืชผลทุกเช้าวันพุธครับยามเช้ามันก็จะมีตลาดแบบว่างขายทั้งนอกกันสินะ แต่ว่ามื้อปกติก็จะเป็นตลาดสดทั้งพุ่นก็สิมีคู่มือคือกันครับ ตลาดอาหารพื้นบ้านว่างมาลายยายอย่างทั้งนอกจังซี่ก็สิมีทุกเช้าวันพุธนะนะ มาเลาะเบิ่งแนวกินแนวขายบ้านเฮาครับของกินอาหารตามฤดูกาล มีหอดหวกอาหารพื้นบ้านผักกะแยงหน่อไม้ ปิ้งปลาก็มีนะครับทั้งพี่นะเพิ่นไก่เซ่ไก่ห่วยครับบรรยากาศยามเช้าตลาดเช้าอำเภอตระการพืชผลทุกวันเช้าวันพุธนะครับมาเลาะมาหาเบิ่ง แนวกินแนวขายบ้านเฮาครับอาหารตามฤดูกาลมาเบิ่งพ่อค้ารอทางตะการ จอยให้ผมเลยครับจอยผมเลยก็ได้ คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะกาวแมงวันมาละเช้าค่ะเจ็ด
หาเราเบิ่งผู้เสียผู้สาวครับผมโอ้
ครับ
สาวค่ะ เจ็ดแผ่นจ้ะ
คักแน่ครับ สีสันบรรยากาศอำเภอตะการ ยามเช้าวันพุธ คนกับศิลาจังซี่แหล้วเนาะ
ครับผม
เอาผมพอขาดรอๆทั้งที
ครับ
มีฮอด รางวัลที่หนึ่งบัดนี้